สุดสัปดาห์ใส่หยุดบัตร สุดสัปดาห์ใส่หยุดบัตร คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ แต่ก็ช่างเถอะ ก็เป็นกิจกรรมใหม่นะครับ เริ่มต้นวันนี้จนถึงวันที่แปดนะครับ วันที่แปดก็คือวันอาทิตย์นะ วันนี้กับวันอาทิตย์นะครับ เสาร์และอาทิตย์เท่านั้นนะ เผื่อใครอยากได้บัตรเป็นชื่อฟรีนะครับ ก็ล็อกอินเข้ามาในเกมหนึ่งวันจะได้ตั๋วฟ้าใบหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงเล่นสามเกมจะได้ตั๋ว สร้างห้องนะครับ เป็นบัตรสร้างห้องใบหนึ่ง แล้วก็เล่นกับเพื่อนสามเกมโหมดอะไรก็ได้ ยกเว้นโหมดสร้างห้องแล้วก็โหมดอ่าโซนฟรีสไตล์นะครับ รับบัตรเป็นชื่อไปเลย ฟรีๆ คนละหนึ่งใบยกเซิร์ฟนะครับ ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะ สองวันเท่านั้น เจ็ดและแปดนะครับ แล้วก็ตู้สุ่มแปดทีการันตีถาวรครับทุกคนมาแล้วนะผมสำหรับชุด Step Trap นะ เป็นแฟชั่นชุดใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็จะมีมีดด้วยนะครับผมนะ อ่า Emerald Slasher นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะมาสุ่มก็มาสุ่มได้นะ เริ่มต้นสุ่มที่เก้าเพชรนะครับผมคนดูนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้ย ออกเลยเหรอ เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะเนี่ย Dead Solo Fall นะครับ เป็นของใหม่ล่าสุดนะคนดู เออ ไม่ใช่ของใหม่ ไม่ ไม่เชิงล่าสุดสิ เป็นของใหม่ที่ เอ้ย เป็นของเก่าที่กลับมาขายใหม่นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะมาเล่นกิจกรรมก็สามารถมาเล่นได้นะครับ ตัวสุ่มแปดทีการันตีถาวรนะฮะ ก็ขออนุญาตสุ่มให้หมดเลยแล้วกันนะครับ พอดีเงินมันเหลือนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ พอดีเพชรมันเหลือนะฮะ ส่วนใครที่ไม่มีตังค์สุ่มก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็นั่งดูกันต่อไปนะฮะ <laughs> หรือใครที่มีตังค์สุ่มก็สุ่มได้นะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ แล้วแต่เลยนะครับ แล้วก็ จะมี ทรงผมนะครับ อ่า วันนี้ทรงผมเข้านะครับ เผื่อใครอยากสุ่มก็ไปสุ่มได้นะครับ แล้วก็มีแฟชั่น Mega Girl สองสีเลยนะครับ เป็นสีของคล้ายๆกับ ดี แท็ก แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นการย้อมสีมาขายนะครับ เออ ก็สามารถมาสุ่มได้นะครับ เอาหมดเลยละกัน มา โทเค็น เอฟ เอฟ ห้า โทเค็น คุ้มไหมเนี่ย แต่โทเค็น เอฟ เอฟ มันก็น่าจะได้จากพวกของซ้ำนี่แหละนะครับ เพราะว่ามันไม่มีขายไง อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อัปเดตเซิร์ฟ test ครับคุณดู เผื่อใครที่สนใจนะครับ เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ beta นะครับ ในตอนนี้นะฮะเซิร์ฟเวอร์ beta นะครับ จะเปิดให้ลงทะเบียนวันที่เก้านะครับผม ซึ่งจะเป็นวันจันทร์นะครับ ส่วนระยะเวลากี่โมงเนี่ยไม่รู้นะครับ ต้องไปติดตามที่โซเชียลนะครับ TikTok ของ KTCGAMER มีจุดนะครับ เพราะว่าผมจะอัปเดตให้ก่อนใครเลยนะครับ เกี่ยวกับอัปเดตใหม่เซิร์ฟ test นะครับ ก็จะลงที่ช่องทาง TikTok นะ ใครอยากรู้ว่าเซิร์ฟ test มีอัปเดตอะไรบ้าง ไปติดตามได้ที่ TikTok นะครับผมนะ วันที่เก้านะครับนะ ก็ฝากไว้ follow ทุกๆโซเชียลด้วยนะครับ แล้วก็กิจกรรมใหม่ครับผมที่เซิร์ฟเวอร์สเปนครับ กิจกรรมการเก็บสะสมโทเค็นฮะ นี่เลยครับ เก็บโทเค็นให้ครบนะฮะ ทำภารกิจให้สำเร็จนะฮะ เก็บโทเค็นแล้วก็มาแลกแฟชั่นชุดใหม่ถาวรนะครับ ซึ่งเป็นแฟชั่นชุดนี้เลยนะฮะ สามารถเริ่มเก็บได้ตั้งแต่วันที่สองนะครับ จนถึงวันที่เก้านะฮะ เก็บโทเค็นครบก็มาแลกชุดถาวรได้นะครับ ในนี้ก็จะมีพวกแฟชั่นถาวรนะฮะ มีเสื้อด้วยนะครับ นี่นะสำหรับใครที่อยากสุ่มนะ เออ ก็มาได้นะครับ ที่เซิร์ฟเวอร์สเปนนะครับไม่มีอะไรหรอกเซิร์ฟเวอร์สเปนเขาก็แจกของเหมือนกันแล้วก็ มีของใหม่ที่สเปนด้วยนะคนดู อ่าของใหม่ตัวนี้ก็จะเป็นคาตานะแล้วก็แฟชั่นชุดใหม่นะครับ Hyper Core Blue นะครับซึ่งชุดนี้นะครับ ที่เซิร์ฟไทยเราเนี่ยนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น Diamond Royale นะเพราะว่าชุดผู้หญิงเนี่ยนะครับอ่ามันมามันโผล่มาแล้วไง Diamond Royale ของผู้หญิงอ่ะในเซิร์ฟไทยเราเนาะแล้วก็คิดว่าชุดนี้เนี่ยน่าจะเป็น Diamond Royale ตู้ต่อไปนะครับที่เซิร์ฟไทยนะแต่ว่าเซิร์ฟนอกเป็นชุดนี้นะครับแล้วก็ อีกอันนึงจะเป็น skin คาตานะนะครับผมนี่ผมบอกเลยว่าโคตรเท่ครับนะ Hyper Core Blue ครับ นะณตอนนี้นะครับผมที่เห็นอยู่ตัวเซตของ Hyper ก็จะมีสามตัวนะตัวแรกก็จะเป็น skin คาตานะตัวนี้เป็น Hyper Core Blue ตัวที่หนึ่งแล้วก็อ่า Hyper Core Blue อันที่สองจะเป็นชุดผู้ชายนะครับแล้วก็อันที่สามจะเป็นตู้ Diamond Royale ที่ประเทศไทยของเรานั่นแหละนะครับใครอยากรู้ว่าชื่ออะไรก็เข้าไปดูได้ที่เซิร์ฟไทยของเรานะในตู้ Diamond Royale นะซึ่งเซต Hyper Hyper Core ก็จะมีอยู่สามตัวนะครับนะเท่าที่เห็นนะไม่รวมอนาคตที่จะถูกเพิ่มเข้ามานะครับส่วนวิธีการเล่นก็คล้ายๆเซิร์ฟไทยบ้านเราแหละเนาะแต่เป็นตู้ศูนย์แปดทีการันตีถาวรนะครับ อยู่เซิร์ฟสเปนนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ มากันที่ของแจกฟรีเซิร์ฟเวอร์สเปนเหมือนกันครับเอ้ยโทษทีเซิร์ฟเวอร์รัสเซียนะครับขอโทษขอโทษไม่ใช่สเปนเซิร์ฟเวอร์รัสเซียครับรัสเซียก็จะแจกฟรีครับ Emerald Power ครับ damage บวกหนึ่งระยะบวกหนึ่งความเร็วเคลื่อนที่ลบหนึ่งนะครับก็แจกฟรีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะมารับของฟรีก็มารับได้ที่เซิร์ฟเวอร์รัสเซียนะสามารถมาเล่นกิจกรรมแล้วก็มาทำภารกิจได้นะครับส่วนเซิร์ฟไทยก็ ภารกิจเริ่มแล้วนะเออภารกิจเซิร์ฟไทยเริ่มแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะเซิร์ฟเซิร์ฟอ่ารัสเซียก็เริ่มวันนี้นะครับเริ่มวันนี้เจ็ดแล้วก็แปดเหมือนกันนะครับสำหรับภารกิจรับฟรี skin ปืนแล้วก็ skin กระทะถาวรนะครับ อ๋ออย่างเท่เลยครับของใหม่ใส่ก่อนใครก็ที่เซิร์ฟเวอร์สเปนแล้วก็เซิร์ฟเวอร์รัสเซียนะครับ สเปนเนี่ยจะเป็นอ่าของที่ต้องเสียตังค์นะครับส่วนรัสเซียก็เป็นของฟรี นะครับใครชอบของฟรีก็เล่นรัสเซียใครที่อยากได้ของเติมอยากลองของใหม่ๆก็ไปเล่นได้ที่สเปนนะครับเอาละต่อมานะครับผมอัปเดตเกี่ยวกับตู้ อี โว ครับตู้ อี โว ก็เหลือประมาณ สามสี่ วันนะจะอัปเดตแล้วนะครับก็ในการอัปเดตครั้งต่อไปของตู้ อี โว นะก็จะเป็นในส่วนของด้านแฟชั่นถาวรนะครับเผื่อใครที่อยากจะรับของถาวรฟรีๆยกเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็มาเล่นกิจกรรมกันได้นะครับผมในตู้ของ Evolution นะก็สำหรับตู้ อี โว ครับก็จะเป็นชุดประมาณนี้เลยนะครับก็หยิบมาให้ดูทั้งสี่ชุดเลยนะเผื่อใครที่อยากจะได้แฟชั่น อี โว ถาวรนะครับก็สามารถมารับได้เลยนะฮะอ่าเป็นชุด อี โว นะครับก็เสียตังค์สุ่มนะคุณดูไม่ได้ไม่ได้ฟรีนะครับเสียตังค์สุ่มนะสุ่มแล้วก็เอาพิมพ์เขียวกับหินแปลงร่างไปแลกนะครับอ่าสำหรับแฟชั่นทั้งสี่ชุดของ Evolution ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ชอบก็สุ่มไม่ชอบก็ไม่สุ่มนะครับ ซึ่งเขาบอกนะครับว่าแฟชั่น Evo นะปัจจุบันนะครับผมยังมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือแฟชั่นทั้งหมดครับ มันสามารถใส่รวมกันได้ไม่ว่าจะเป็นตัวละครชายหรือตัวละครหญิงครับ สามารถใส่ชุดเดียวกันได้ทั้งหมดเลยนะครับ รู้สึกว่าจะทำอัปเดตออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเปลืองพื้นที่นะครับ ผมก็คือชุดเดียวสามารถใส่ได้ทั้งชายหญิงอ่ะในตู้ Evo นะครับผมก็รู้สึกว่าจะเริ่มอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับผมยกเว้นพวกชุดเก่าๆนะ โอกาสที่ชุดเก่าๆจะนำกลับมาขายเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีทางที่จะใส่ได้ทั้งสองตัวละครนะครับผมนะอ่าสำหรับราคาของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ชุดที่แพงที่สุดจะใช้ เจ็ด ลูกแก้ว สาม พิมพ์เขียวนะครับ นี่เลยนะครับ มีชื่อว่า Phoenix Seal ครับนะ แล้วก็ชุดรองลงมาก็จะใช้ สอง พิมพ์เขียว ห้า ลูกแก้วนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Phoenix Says ครับ ตัวนี้ Phoenix Says นะ แล้วก็ตัวนี้ครับ Phoenix Size Phoenix Sings นะ ตัวนี้ Phoenix Sing Phoenix Sing อ่ะก็จะเป็นชุดประมาณนี้นะครับ ก็จะใช้สองโทเค็น เอ้ย โทษที สอง พิมพ์เขียว ห้า โทเค็น แล้วก็สุดท้ายครับ Phoenix Sub Phoenix Sub เนี่ยก็จะใช้ หนึ่ง พิมพ์เขียว สาม ลูกแก้วนะครับผม ก็เอามาแลกได้เลยนะฮะ แล้วก็ อ่า ไอ้เจ้าตัวพิมพ์เขียวของ ฟรี อ่า แฟชั่นอีโวตัวนี้ก็จะใช้ของ ฟาราฟาลแรกนะ เผื่อใครที่มี skin หรือว่ามี อ่า โอ้อหย่างวะ เอาง่ายๆคือเอาพิมพ์เขียวของตู้เก่ามาแลกตู้ใหม่จบ <laughs> นั่นแหละนะครับผมไม่ต้องคิดอะไรยากนะครับผม แล้วก็ของฟรีนะครับผมในกิจกรรมแคมป์เก็บตัวนักแข่งนะ เผื่อใครที่เล่นกิจกรรมได้แล้วนะครับ แล้วก็เผื่อใครที่ยังไม่รู้นะ วันที่ สามถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ เข้ามาเล่นกิจกรรมกันด้วยนะครับผม เป็นการยิงเป้านะครับผม เก็บแต้มครบ สองพัน รับฟรี skin airboard นะครับผมถาวรฟรีๆยกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ ก็อย่าลืมมารับกันนะ แล้วก็มาเล่นกิจกรรมกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับ คนดูทุกคนครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝาก follow โซเชียลทุกช่องทางด้วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok หรือว่า Facebook Fanpage นะครับผมนะ ในส่วนของ YouTube นะครับ KTCGAMER ที่น้องๆรับชมหรือว่าเพื่อนๆที่รับชมอยู่นะตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นการลงคลิปยาวๆ อัปเดตใหม่ๆของ Free Fire ครับ แล้วก็ในส่วนของ Facebook Fanpage ก็จะมีการไลฟ์สตรีมสด แล้วก็จะมีการลงคลิปให้ดูอยู่ทุกๆวันนะครับผม แล้วก็ช่องทาง TikTok นะครับผมเป็นช่องทางสุดท้ายของเราครับ เราก็จะทำการอัปเดตของใหม่ๆข่าวสารต่างๆ ที่เป็นคลิปแบบไวรัลนะครับผมที่เป็นของใหม่อัปเดตข่าวสารต่างๆ แบบเป็นแบบคลิปสั้นๆนะ ใครไม่ชอบดูแบบยาวๆ ก็ไปดูสั้นๆได้ใน TikTok หรือใครอยากดูแบบอัปเดตรวดเดียวจบในอีกหนึ่งคลิปก็มาดูได้ที่ YouTube นะครับ แล้วก็ใครที่ชอบความสนุกความมันนะครับผมก็ไปติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ครับ มีไลฟ์สตรีมสดทุกวันสำหรับวันนี้ก็เจอกันใหม่ที่ในคลิปหน้าบายครับ